ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่แต๋วมาบำรุงอยู่นาเจ้าของเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพราะว่า เที่ยที่ สามเนาะค่ะเนาะแม่แต๋วมาบำรุงอยู่นาเจ้าของบำรุง ด้วยโสมแดงค่ะ นี่ค่ะโสมแดงค่ะโสมแดงรู้จักไม่รู้จนจริงๆค่ะ อยู่นาเจ้าของเนาะค่ะเนาะพ่อกุมภาเพิ่นก็กำลังฉีดอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ แล้วก็ ผสม อะมิโนหนึ่งซองค่ะ ต่อน้ำหนึ่งขวดนี่ค่ะแม่แต๋วผสมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีแต่สิ ใบบำรุงแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่า นาแม่แต๋วเองเด้อค่ะนี่เด้อนี่พ่อกุมภาเพิ่น ฉีดไปเรื่อยๆค่ะในตรงนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดติด อยากได้เนาะค่ะเรื่องผู้ใดอยากไปติดต่อเรื่องโสมแดงไปฉีดบำรุงเขานาเจ้าของนะคะหน้าเอ่อเจ้าของเองนั่นล่ะ ค่ะก็ติดต่อกับแม่แต๋วได้เนาะค่ะเนาะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่สามหนึ่งสามหกสามค่ะ เข่านี่ก่อใหญ่ค่ะ ก่อใหญ่แตกแตกก่อไว้ค่ะ แล้วก็ใบตั้งใบแข็ง ใบแข็งแรงค่ะ ต้นก็แข็งแรงน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือผลงานของโสมแดงเนาะค่ะเบิ่งตะเข่านะคะ นาแม่แต๋วหว่านห่างจักหน่อยค่ะ เพราะว่า หว่านห่างนี่คือเอาห่วงพร้อมเด้อค่ะ เพราะว่าก่อใหญ่คือกันกับนาดำแต่ว่าบ่แม่นนาดำมันเป็นนาหว่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะ โสมแดงรู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ค่ะบำรุงด้วยโสมแดง อาหารชูกำลังของพืชทุกชนิดค่ะ